พฤษภาคมนะคะ มีเงินอะไรเข้าบ้างในบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆ มาให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบค่ะ
ก่อนติดตามรับชมถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องสวยใสวัยสี่สิบ นะคะ วันนี้นะคะจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ปกติแล้วปุ้ยจะทำช่องใหญ่อยู่ที่ทีวีสีไทยค่ะ แต่นี้ช่องเล็กก็จะเป็นช่องส่วนตัว แล้วก็ทำเกี่ยวกับสรุปสั้นๆง่ายๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ เพราะว่าช่องนั้นจะเป็นอธิบายรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ส่วนช่องเนี้ยจะอธิบายสั้นๆง่ายๆก็คือ
เงินเข้านะคะในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นะคะ ก็คือมีทั้งหมดนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ เงินเข้าซื้อสินค้าอุปโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ แต่ละคนนะคะได้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่บางคนได้ สองร้อย บางคนได้ สามร้อย เงินตรงนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวค่ะ แล้วเงินอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือค่ารถไฟ รถเมล์ รถไฟฟ้า รถบขส.ตรงนี้ค่ะ ท่านจะได้รับ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือถ้าใครใช้รถโดยสาร รถบขส.รถเมล์ รถไฟฟ้าตรงนี้ท่านจะได้สิทธิ์ตรงนี้ ห้าร้อย บาท ถ้าท่านไม่ได้ใช้นะคะ เงินก็กลับคืนกับรัฐบาลไปค่ะ เพราะว่าเงินตรงนี้ท่านไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ คือใช้ช่วยเหลือสำหรับท่านที่สำหรับการเดินทางไปการทำงาน หรือเดินทางต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพตรงนี้เป็นต้น หรือว่ากรุงเทพกับต่างจังหวัดตรงนี้นะคะ มาดูรายการต่อไป
สิบห้า พฤษภาคม
เป็นเงินคืนภาษีให้กับประชาชนพี่น้องคนไทยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ ตรงนี้คืนให้นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย เนี่ย คุณจะได้คืน ห้า บาท ถ้าคุณใช้ สองร้อย ก็ได้คืน สิบ บาท ถ้าคุณใช้ สามร้อย ก็คืนได้คืน สิบห้า บาทตรงนี้ค่ะ ก็คือแล้วแต่แต่ละคนนะคะว่าใช้เงินประมาณเท่าไหร่ค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืมคุณต้องไปใช้กับร้านค้าที่เสียภาษีนะคะ ที่มีเครื่อง อี ดี ซี ค่ะ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าไหนก็ได้นะคะ ที่เสียภาษีคุณจะได้เงินคืนภาษีตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าคุณไปรูดซื้อสินค้าร้านไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขามีเงินช่วยเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่ะ บางคนบอกได้ใช้ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ไม่เป็นไร ท่านสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ครบ หนึ่งร้อย บาทปุ๊บ ท่านก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะมาดูรายการต่อไปนะคะ คือวันที่ สิบแปด นะคะ พฤษภาคมนะคะ ก็คือเงินช่วยค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าท่านใช้เท่าไหร่นะคะ เขาก็คืนให้ท่านเท่านั้น สมมติท่านใช้คืน เจ็ดสิบ ท่านก็ได้คืน เจ็ดสิบ แต่ท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ ที่น้ำประปาส่วนภูมิภาคค่ะ ถ้าท่านใช้เกิน หนึ่งร้อย ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ รายการต่อไปก็คือค่าไฟค่ะ สอง ร้อยสามสิบ นะคะ ต่อหนึ่งครัวเรือนนะคะ ตรงนี้ท่านจะได้รับคืนนะคะ ถ้าท่านใช้ประมาณ สองร้อย ท่านก็ได้คืน สองร้อย แต่สำคัญต้องลงทะเบียนในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าท่านไม่ลงทะเบียนตรงนี้ท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ แล้วมีเงินอีกส่วนหนึ่งนะคะ เงินช่วยเหลือคนแก่ค่ะ ตรงนี้ได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท แล้วแต่แต่ละคนนะคะ บางคนได้ ห้าสิบ เงินก็จะเข้า ห้าสิบ บาท แล้วแต่แต่ละคนนะคะ เงินเข้าไม่เท่ากันค่ะ ท่านก็คอยเช็คดู ถ้าท่านได้ หนึ่งร้อย นะคะ ท่านจะได้ตรงนี้ หนึ่งร้อย บาท ก็คือแต่ละคนนะคะ คือเวลาเข้าไม่เหมือนกัน ต้องลองเช็คดูนะคะ เงินจะอยู่ในบัญชีของท่านไม่ไปไหน บางทีเขาอาจจะเข้าล่าช้า ก็เงินยังอยู่ในบัญชีของท่าน ถ้าหากมีข้อสงสัยนะคะ ท่านสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เนี่ยค่ะ มาสรุปสั้นๆง่ายๆให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าใจ ส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ท่านสามารถได้เงินช่วยเหลือตรงนี้ หกร้อย บาทนะคะ หกร้อย บาท คือท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ ที่เทศบาลหรือที่ไหนก็ได้นะคะ ถ้าผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินผู้ช่วยผู้สูงอายุตรงนี้ไม่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ วันนี้มีข่าวสารดีๆ สั้นๆง่ายๆสรุปให้พี่น้องคนไทยฟังนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาเล่าเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะ ว่าอายุ สี่สิบ ทำไงถึงหน้าตาอ่อนวัยอย่างนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ